เมื่อโชคชะตาฟ้าดินเล่นตลก หลายปีที่อยู่ทีมเก่าทำได้แค่ใกล้และใกล้เคียงกับการคว้าแชมป์ที่เป็นความฝัน จนสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมันถึงเวลาที่ตัวเขาต้องออกไปเดินตามเส้นทางที่เขาฝันมาตลอดตั้งแต่ในวัยเด็ก เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาต้องออกไปจากปาร์คเดอแปงแล้วไปเริ่มต้นใหม่ในก้าวที่ใหญ่ขึ้นกับเรอัลมาดริดวันที่เอ็มบัปเป้ย้ายออกจากปารีส แฟนบอลเปแอสเช บอร์ดบริหารและทุกคนคงไม่อยากเห็นภาพตรงนั้น และไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริง แต่ในท้ายที่สุดเมื่อเขาเลือกที่จะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางที่แตกต่าง เอ็มบัปเป้จึงตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทีมที่ได้ชื่อว่าเป็นทีมในฝันในต่างแดน หากย้อนกลับไปในช่วงปี 2022-2023 ข่าวลือการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้กับเรอัลมาดริดมันพัวพันกันมานานแสนนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ที่ดูเหมือนว่าการย้ายไปยังเบอร์นาบิวนั้นจะเกิดขึ้นจริงแล้ว สื่อหนังสือพิมพ์เกือบทุกฉบับต่างตีข่าวว่ามันใกล้เคียงเหลือเกินกับการที่เอ็มบัปเป้จะย้ายไปสวมชุดราชันชุดขาวแบบฟรีเอเย่นหลังจากหมดสัญญากับปารีส แต่แล้วเอ็มบัปเป้ก็หักปากกาเซียนด้วยการประกาศต่อสัญญากับปารีสออกไปจนถึงปี 2025 สร้างความช็อกให้กับทางฝั่งเรอัลมาดริดที่เฝ้าคอยดิวประวัติศาสตร์ที่ย้ายมายังถิ่นเบอร์นาบิวของนักเตะในฝันของพวกเขาเช่นกันอย่างเอ็มบัปเป้ สัญญาฉบับนั้นที่เอ็มบัปเป้ตัดสินใจต่อออกไปกับปารีสมันนำมาซึ่งค่าเหนื่อยมหาศาลและโบนัสอีกนับไม่ถ้วน จนมีการคาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นสัญญาระดับประวัติศาสตร์ที่แพงที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปเลยทีเดียว แต่เรื่องราวมหากาพย์ของเอ็มบัปเป้มันไม่ได้จบลงแบบ happy ending กับทางฝั่งปารีสเหมือนที่หน้าฉากดูสวยงาม เพราะหลังจากนั้นไม่นานเมื่อตัวของเขายังคงอยู่ในถิ่นปาร์คเดอแปงแต่ใจกลับลอยไปที่เบอร์นาบิวแล้ว สุดท้ายหลังเท่าไหร่ก็เอาเอ็มบัปเป้ไม่อยู่แล้วจำเป็นต้องจากลาต้องจากกันไปอยู่ดี หลังจากต่อสัญญาไปอีก 2 ปี เอ็มบัปเป้ก็ประกาศชัดว่าเขาไม่ขอใช้ออปชั่นการขยายสัญญาที่จะทำให้อยู่กับปารีสไปจนถึงปี 2025 ส่งผลให้ปารีสเองต้องเผชิญกับสถานการณ์บีบบังคับ และอาจจะเสียนักเตะระดับโลกคนนี้ไปแบบฟรีๆในปี 2024 ความสัมพันธ์ระหว่างเอ็มบัปเป้กับปารีสเริ่มตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆ มันถึงขั้นมีการแยกเขาออกจากการซ้อมกับทีมชุดใหญ่ และมีข่าวจะปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 เพื่อไม่ให้เสียนักเตะไปแบบฟรีๆ อย่างไรก็ดีหลุยส์เอลิเก้ได้พยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยเรื่องนี้ และทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันลดความตึงเครียดลง เอ็มบัปเป้ได้กลับมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่และกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับทีม แต่สถานการณ์ตรงนั้นทุกคนต่างรู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างประธานใหญ่และบอร์ดบริหารของปารีสกับเอ็มบัปเป้ มันได้ขาดสะบั้นไปแล้ว ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับปารีสรู้ดีว่าการย้ายไปยังเรอัลมาดริดมันเป็นแค่เรื่องของเวลา จนกระทั่งในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมในฝันอย่างราชันชุดขาว แบบไร้ค่าตัวหลังจากที่ไม่ใช้ออปชั่นการขยายสัญญากับปารีสแฟนบอลทั่วโลกต่างคาดหวังว่าการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้มายังเรอัลมาดริดจะนำพาความสำเร็จมหาศาลมาสู่ทัพราชันชุดขาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่โชคชะตามันกลับเล่นตลก เมื่อปารีสต้องยืนด้วยลำแข้งของพวกเขาให้ได้ในวันที่ไม่มีร่มเงาของเอ็มบัปเป้คอยบดบังและเป็นแกนสำคัญ ตอนที่เอ็มบัปเป้ยังคงอยู่ในทีม ทีมจำเป็นต้องมีเขาเป็นศูนย์กลางจักรวาลมีเขาเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจทั้งเรื่องภายในทีมและเรื่องนอกสนาม อิทธิพลของเอ็มบัปเป้ภายในสโมสรมันมากเกินกว่านักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ บางครั้งการไม่มีเขามันอาจจะทำให้ทีมหลอมรวมกันได้เป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น ไม่ต้องยึดติดไม่ต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งเป็นสำคัญ และนั่นคือแนวทางของปารีสยุคใหม่ที่ต้องก้าวไปให้ได้แบบไร้ซึ่งเอ็มบัปเป้ เอนริเก้และบอร์ดบริหารของปารีสรู้ดี ว่ามันถึงเวลาที่ปารีสต้องเลิกไล่ตามใครสักคน ในวันที่เขาไม่ได้อยากอยู่กับเราแล้ว และสร้างอัตลักษณ์ความเป็นทีมเวิร์คความเป็นตัวตนของสโมสรขึ้นมาใหม่ การไม่มีเอ็มบัปเป้มันทำให้ปารีสไม่ต้องมีขาใหญ่ภายในทีม ทุกคนหลอมรวมกันได้เป็นหนึ่งเดียว มีการดึงเด็กๆดาวรุ่งพรสวรรค์เข้ามาเติมเต็มในทีมมากมาย มีการดึงตัวยอดนักเตะเข้ามาเติมเต็มในจุดที่พวกเขาขาดจริงๆทุกคนต่างเล่นเพื่อทีมโดยไม่ต้องเกรงกลัวบารมีของใครคนใดคนหนึ่ง เดซิเล่ดูเอยอดเพชรเม็ดงามพรสวรรค์ถูกดึงเข้ามา ชูวาเนเวสกองกลางอัจฉริยะถูกคว้าตัวเข้ามาเสริม คิวิชาควารัตเคเลียถูกซื้อตัวเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาด และอีกหลายจิ๊กซอว์สำคัญที่ปารีสเลือกคว้าตัวเข้ามา เพื่อสร้างทีมยุคสมัยใหม่ในวันที่พวกเขาไม่ต้องมีสตาร์อันดับหนึ่งของทีมอย่างเอ็มบัปเป้อีกต่อไปและแนวทางในทางนั้นที่ปารีสเลือกมันคือเส้นทางที่ถูกต้อง พวกเขาค่อยๆใช้เวลาบ่มเพาะพัฒนาทีมและทำให้เด็กดาวรุ่งเหล่านี้ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกัน สปิริตทีมหลอมรวมกันเป็นหนึ่งจนสุดท้ายค่อยๆเติบโตไปทีละก้าวจนถึงเส้นทางแห่งความฝันอย่างถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้ในท้ายที่สุดในปีนี้ตัดภาพมาที่เอ็มบัปเป้กับทีมในฝันของเขาอย่างเรอัลมาดริดที่ฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ไม่ค่อยสวยงามมากนัก มาดริดอยู่ในสภาวะมือเปล่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ตัวเอ็มบัปเป้เองก็จำเป็นต้องเฝ้าดูอดีตต้นสังกัดของเขาฉลองแชมป์ที่เขาเคยเป็นคนไล่ตามมาตลอดหลายปี และในวันนี้พวกเขาสำเร็จโดยที่ไม่มีเอ็มบัปเป้อยู่ตรงนั้น เรื่องราวของเอ็มบัปเป้และเปแอชเชมันคือเครื่องที่ยืนยันได้ว่า ฟุตบอลคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และบางครั้งการที่คุณจะมีทีมที่ประสบความสำเร็จได้ มันไม่จำเป็นต้องมีซูเปอร์สตาร์หรือนักเตะที่มีชื่อเสียงอัดแน่นกันอยู่ในทีม แต่ความเข้าใจซึ่งกันและกันสปิริตทีมและการหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของนักเตะทุกคน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และนั่นคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมเป็นทีมและปารีสประสบความสำเร็จได้เหมือนทุกวันนี้